สวัสดีค่ะ ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำไข่ทรงเครื่อง หรือว่าไข่ปิ้งที่เรารู้จักกันง่ายๆ ตามมาจ้า นำไข่มาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตอกไข่สักนิดนึงที่ปลายเปาๆนะคะ แกะตรงนี้ออกนะคะ เก็บเปลือกไว้เพราะว่าเราจะเอาไปใส่ทีหลังนะคะ เอาเทออกมาก่อนค่ะ อย่างนี้นะคะ
นั่งเข้าไปห้องเลยนะคะ นี่เข้าไปห้องแล้วบ่ลูก
ใส่เครื่องปรุงก็จะมีซอสนะคะ 1 ช้อน น้ำมันหอยนะคะ อันนี้พวกนี้ใส่ตามรสชาติความชอบนะ ใครชอบเค็มหวาน ปกติก็คือไข่ก็จะไม่ค่อยเค็มเนาะ ไม่ชอบเค็ม แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล แล้วก็มีผงปรุงรสเล็กน้อย น้ำตาล 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสประมาณ 1 ช้อน น้ำตาลนี่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทย นะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เตรียมซึ้งสำหรับนึ่งจ้ะ วิธีการกรอกไข่นะคะ ที่ปรุงรสเรียบร้อยนะ ก็เทใส่บีกเกอร์หรือภาชนะที่มันแบบสะดวกสะดวกหน่อย อันนี้ก็จะมีเป็นบีกเกอร์นะคะ <laughs> เพราะว่ามีจะงอยปากอยู่ ตรงนี้นะคะ ง่ายๆ ง่ายๆ นะคะ ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดิด มันจะฟูตัวขึ้นนะคะ เหลือไว้นิดนึงสำหรับเวลามันฟูตัวขึ้นนะคะ พอประมาณ อันนี้เรามือสมัครเล่นเราก็ค่อยๆวางกันนะคะ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยตั้ง ถ้าล้มนี่คือก็จบข่าว นี่วางในร่องกลมๆไว้นะคะ แล้วก็ทำทุกลูกมาวางไว้ที่นี่นะคะ หลังจากที่นั้นเสร็จก็ กรอกเสร็จก็มาวางไว้ที่ซึงนะคะ ตั้งตรงรูนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการนึ่งเนาะเราทำแบบนี้ จากนั้นก็ปิดฝาปิดฝา เทคนิคการปิดฝานะคะ ต้องคือปิดสนิทไม่ได้เดี๋ยวเปลือกไข่เวลานึ่งไปเนี่ยไข่สุกมันจะทำให้เปลือกไข่แตกนะคะ ต้องเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ ก็จะ เอาไม้เนี่ยช่วยนะคะ เบาๆเดี๋ยวมันจะล้มนะคะ ถ้าล้มนี่ก็คือ อาจจะยุ่งยากนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะคะ ให้เหลือพื้นที่ ให้อากาศออกได้ แล้วก็นึ่งจนสุกนะคะ แล้วก็คอยดูสังเกตดูนะคะ จ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดเรานั้นก็เราก็อาจจะเก็บไอ้ตัวที่ส่วนเกินออกนะคะ อร่อยอร่อย